มาครับมา สวัสดีครับบ่าวจักรตรีสวัสดีพ่อแม่น้องสู่ทุกคน มื้อนี้บ่าวจักรตรีได้เป็นเมนูส้มปลาได้ครับส้มปลาคือน้ำบุญรัตน์ครับผมนี่ครับ เจ้าเดิมเจ้าเก่านะครับขาประจำครับผมเจ้าตำรับ ปลาใหญ่ได้พี่น้องนี่ จะเป็นปลาในนะพี่น้องเขามาเห็นนะครับ อันนี้เป็นปลาขาวสอยได้พี่น้อง เคยเอามากินหลายเที่ยแล้วครับแซ่บครับเจ้านี่ ทุบเป๊ะๆนะครับแล้วก็ เฮ็ดเป็น สมนะพี่น้องมาครับแซ่บๆกันครับพี่ลูกโดดครับมื้อนี้ ข้าวเหนียวห่อนๆให้ก่อนละพี่น้องข้างหลังนี่ครับข้าวเหนียว ห่อนๆนี่เลยครับนี่ โอ้ย ห่อนๆครับ สมครับผม อันนี้จะเป็นตัวใหญ่นะพี่น้อง มาครับมา แซ่บพี่น้อง ปลาส้มเขื่อนอุบลรัตน์ ต้นตำรับ คนที่บ่กินดิบก็เอาไป ปิ้งไปทอดได้เด้อพี่น้อง ครับ คนที่บ่มักกินดิบนะพี่น้อง คักขนาด ส้มปลาเนี่ยถ้าเฮ็ด บ่แม่น มืออาชีพอีหลีมันจะคาวเลยพี่น้องปลาตัวใหญ่นี่ครับต้องเป็นเจ้าที่ เฮ็ดมาโดดแล้วนะพี่น้อง เป็น คนซื้อหลายนะครับขายดีครับผมจะซื้อมากินเบิ่งนะครับแซ่บพี่น้อง อันนี้จะเป็นอยู่ใหญ่เลยปลาตัวใหญ่ครับนี่ ว่า มันจะแจมกันเลยพี่น้อง สำหรับคนที่บ่กินดิบนะครับก็แนะนำเอาไปปิ้งนะครับหรือว่าไปทอด แซ่บเพื่อนพี่น้อง ส้มปลาขาวหน่อย โอ้แซ่บครับ โอ้แซ่บครับเลยพี่น้อง เอาสำหรับคลิปนี้นะครับก็นำเป็นปลาส้มเขื่อนนะครับ ส้มปลาขาวหน่อยปลาขาวสอยนะครับเขื่อนอุบลรัตน์มาฝากพี่ตอนน้องนะครับ ก็ช่วงเสียวไปแค่นี้ก่อนคลิปมันสิยาวโพดนะพี่น้องขอบคุณนะครับทุกๆท่านที่เข้ามารับชมเป็นกำลังใจให้เบาที่ผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแน่เลยครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้น้องเตี๋ยวขอลาไปก่อนสวัสดีครับ